สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้จะมาพามาชมน้องบอนสีอีกแล้วนะคะ หลังจากที่พายุโนรูเข้ามา3 วันนะคะ เพื่อนๆเนาะ ฝนตกตลอดเลยนะคะ แต่ว่าโชคดีที่ไม่มีลมนะคะเนาะ น้องบอนสีแล้วก็เย็นชุ่มฉ่ำนะคะ เย็นชุ่มฉ่ำนะคะ แล้วก็แตกหลอดแตกกอมาเหมือนเดิมนะคะ โชคดีหน่อยที่ไม่มีลมนะคะ ถ้าลมตีเนี่ยก็จะเสียหายอยู่ นะคะ เพราะว่าอันนี้อยู่บนชั้น2ของบ้านนะคะ บนชั้น2ของบ้านอันนี้เขาเรียกว่าเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ เพื่อนๆนะ เจ้ากรุงไกเซอร์แล้วก็สวยงามเหมือนเดิมนะคะ สวยงามเหมือนเดิม เพราะว่าได้เครื่องดื่มชูกำลังบวกผงชูรส นะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วโดนลมตีนะคะ เพื่อนๆเนาะเกือบไม่รอด ฟื้นมาได้เพราะว่าเครื่องดื่มชูกำลังกับผงชูรสนะคะ ฟื้นขึ้นมานะคะ ฟื้นขึ้นมาได้นะคะ เพื่อนๆ ฟื้นขึ้นมาสดใสนะคะ เพื่อนๆเนาะ อันนี้เป็น เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ 2-3 กระถาง เจ้ากรุงไกเซอร์แล้วก็มา ท้าวสหัสเดชะนะคะท้าวสหัสเดชะก็ฟื้นขึ้นมา แล้วเจอพายุอีก3 วันนะคะ พายุโนรูนะคะ แต่เผอิญว่า ไม่มีลมนะเพื่อนๆเนาะคงจะเป็นหางนะคะ หัวของโนรูก็คงจะอยู่แถวภาคอีสานแถวอุบลราชธานี แถวชัยภูมินะคะ แต่ว่าพอมาถึงสุโขทัย พายุก็อ่อนกำลังลงนะคะ เพื่อนๆมีแต่ฝนนะคะ มีแต่ฝนนะคะ ตอนนี้สุโขทัยหลายที่เลยหลายอำเภอ หลายท้องที่นะคะ มวลน้ำก็ เยอะเลยนะคะ ช่วงนี้มาทั้งแม่น้ำยมแม่น้ำแม่มอกนะคะ แต่โชคดีนะคะ ที่บอนสีของพี่กันตรีไม่เป็นอะไร นะคะนี่ท้าวสหัสเดชะนะคะ ท้าวสหัสเดชะมาดูทีไรก็สวยทุกทีนะเพื่อนๆเนาะ ดูทีไรก็สวยทุกทีนะคะ ซึ่งการเลี้ยงบอนสีนะคะ เจ้าของหรือว่า ผู้ที่ได้ครอบครองเขาจะเอาชื่อนะคะ ชื่อที่เป็นมงคลอย่างเช่น เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์ ท้าวสหัสเดชะนะคะ อันนี้เป็นยักษ์สีขาวนะคะ อยู่ที่วัดโพวัดแจ้งนะคะเนาะ นะคะ อันนี้เป็นท้าวสหัสเดชะ เจ้ากรุงลงกาเนี่ยก็เป็นยักษ์สีขาว เจ้ากรุงลงกานะคะต้นนี้เจ้ากรุงลงกา ต้นนี้เป็นท้าวสหัสเดชะนะคะ แยกกันแทบไม่ออกเนาะ แยกกันแทบไม่ออกเจ้ากรุงลงกา เจ้ากรุงลงกา สวยนะคะ แต่ก็จะมีบ้างอาการที่โดนลมตีมีบ้างนะคะ แต่ว่าไม่มากเท่าไหร่ แต่น้องก็ยัง อยู่ได้นะคะ อยู่ได้นี้ ท้าวสหัสเดชะนี้เจ้ากรุงลงกา อยู่ได้นะคะ นี่ตัวเอกของพี่กันตรีอยู่นี่ก็เรียกอะไรอ่ะเพชรพันล้าน เพชรพันล้านนะคะ ตัวเอกเลย เพชรพันล้านตัวเอกอยู่นี่ นี่เลยนะคะ เพชรพันล้านหลายต้นเลยนะคะ ประมาณ10ต้น ก็กำลังกัดสีสวยงามนะคะ นี่ ม่วงมงคลนะคะ เพื่อนๆสวยงาม แตกใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะ ม่วงมงคล เป็นยังไงอะไรยังไงไม่โตบอนสีไม่โตบอนสีไม่ เหี่ยวเฉานะคะ นึกถึง เครื่องดื่มชูกำลังกับผงชูรสไว้นะคะ เพื่อนๆเนาะ นึกไว้เลยนะคะ ให้ลองใช้เลยรับรองไม่ผิดหวังนะคะ นี่ขึ้นมาใหม่ รับรองไม่ผิดหวังนะคะบอนสีทุกต้นชอบนะคะ นี่อีเหนาของเรา นี่อีเหนานะคะ อีเหนาก็อีเหนาจริงๆอีเหนาจะเป็นสีเขียวนะคะเพื่อนๆเนาะอีเหนานี่ประวัติเขาก็ นำเข้าจากประเทศมาเลเซียเนาะเพื่อนๆเนาะ มาเลเซียอินโดนีเซียนะคะ แถบโน้นปลูกมากเลยอีเหนา บอนสีอีเหนานะคะ ชื่อก็มีความสำคัญนะคะเนาะ ชื่อบอนสีมีความสำคัญกับเรา มีความสำคัญกับเจ้าของนะคะ ช้างเผือกใบบัว พี่ง้อถอดรูป พี่ง้อถอดรูปของเราหล่อมากนะคะ สีแดงสวยสดใสเลยพี่เงาะหลังจากถอดรูปแล้วนะคะ นี่ก็ใช่พี่เงาะถอดรูปนะคะ เป็นใบค่อนข้างใบใหญ่นะบอนใบใหญ่เลย ถ้าเขาโตเต็มที่ใบเขาจะใหญ่ พี่เงาะนะคะ พี่เงาะถอดรูป มีทั้งเงาะนะคะเพื่อนๆ พี่เงาะถอดรูป เงาะก็เป็นคนป่านะคะ ซึ่งรูปร่างไม่หล่อเนาะ ผิวดำ ผมหยิกนะคะ ชอบดอกไม้สีแดง เวลาเขาถอดรูปหล่อมากๆเลยนะคะ พี่เงาะถอดรูปอันนี้พี่เงาะถอดรูป อันนี้เป็น ลิงตัวนี้ชื่อหนุมานอมพลับพลานะคะ หนุมานก็มีหลายหนุมานเนาะหนุมานเข้าเฝ้าหนุมานจองถนน แต่ว่าต้นนี้มีให้ดูคือหนุมาน หนุมานเป็นลิงนะคะ หนุมานอมพลับพลาเนาะ พอชื่อแต่ละชื่อก็มีความหมายมี ประวัติความเป็นมาของเขานะคะ หนุมานอมพลับพลาสวยงาม สวยงามจริงๆ สวยงามนี่กระถางเล็กๆอย่างเงี้ยยุบไปหมดละ ยุบไปหมดแล้วก็ขึ้นมาใหม่อีกนะคะ ของใครยุบไม่ต้องกลัวนะคะใช้สูตรแบบของพี่กันตรีเลยเนาะรับรองไม่ผิดหวัง รับรองไม่ผิดหวังเลยเดี๋ยวเขาดูหนุมานอมพระพาก่อน ต้นแค่เนี้ย นะเห็นไหมคะ ยุบไปแล้วแล้วก็ออก ขึ้นมาใหม่อีก การเลี้ยงบอนสีนะคะเป็นเรียกว่าไม้มงคล ชื่อมีความสำคัญเลยนะคะเพื่อนๆ นะคะเลี้ยงบอนสีเนี่ย ชื่อบอนสีต่างๆมีความสำคัญ บางอย่างพี่กันตรีก็ลืมไปแล้วนะว่าชื่ออะไรบ้าง อ้าวในรายเรื่องภพนารายเรื่องภพจริงๆเลยนะต้นเนี้ย นารายเรื่องภพจริงๆนะคะ แบบนี้เลยดูอะ สวยงามตามท้องเรื่อง สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ดูทีไรก็สดชื่นทุกทีนะคะสวยทุกทีเนาะพี่กันตรีก็ชื่นใจถึงจะถูกจะแพงยังไงก็รักนะคะเพื่อนๆเรารักเขาเขาก็รักเรานะคะเราดูแลเขา เขารู้ว่าเจ้าของรักนะคะต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ แล้วก็มีเหมือนกับมีเทพเจ้าประจำเขาอยู่ ถ้าเรารักเขาเขาก็รักเรานะเพื่อนๆเนาะ เราดูแลเขาดีเขาก็ชื่นใจเขาก็ โตเขาก็สวยงามนะคะมีความสวยงามให้เจ้าของ3 วันแล้วคงไม่มีแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ เฝ้าระวังแย่เลย หรือว่ารอดมาได้จากพายุโนรู รอดมาได้เลยนะคะ รอดมาได้จากพายุโนรู ปลูกผสมผสานกันไปนะคะเพื่อนๆ นี่เพชรพันล้านเพชรพันล้านทั้งนั้นเลยกลุ่มเนี้ยนะคะ มี10กว่ากระถางเนาะ อัดแน่นอยู่ตรงนี้ไม่มีที่อยู่นะคะเพชรพันล้านของเรา